สวัสดีครับวันนี้ตื่นเต้นสุดๆเลยครับ ตื่นเต้นมากๆแต่สังเกตได้ว่ายังมีเต็นท์อยู่นะครับ ตื่นเต้นนะครับ อันนี้ตื่นเต้น อันนี้ตื่นเต้นนะครับ ตื่นมาจากเต็นท์เป็นไง ยิ้มเลย วันนี้นะครับ บอกไว้เลยว่าจะออกเดินทางออกจากบ้านไปประมาณ 10 กิโลนะครับผมไม่ใกล้ไม่ไกลแค่นี้เองจะเป็นฟาร์มของเฟรนช์บูลด็อกนะครับผม บอกไว้เลยว่าเป็นการตัดสินใจที่แบบว่าพึบพับพึบพับมากเดี๋ยวก่อนเดินมั่วกันนะตัดสินใจมั่วตัวมากครับทุกคน แต่ตั้งสัญญากับตัวเองไว้ก่อนว่าไปดูเฉยๆครับ เราจะไปดูกันเฉยๆวันนี้เราจะไปดูน้องหมากันว้าวหลายคนนะครับผมถามว่ากางเกงผมเนี่ย
น้องหมา
Dickies อย่างเงี้ยเห็นผมก็ใส่ประจำนะใส่บ่อยมากเกงรองเท้าอะไรพวกเนี้ยซื้อที่ไหน ผมจะแปะเพจไว้ให้นะครับผมเพจกับ Instagram นะครับผมเดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลย ผมซื้อจากร้านนี้เลยผมว่าเกือบทั้งตัวทั้ง option ของผมอะแม่งร้านนี้หมดเลย กระเป๋าเนี่ยเพิ่งไปจัดมาใหม่กระเป๋า Dickies นะครับผมสวยงามเลื่อนหรูเป็นไงเท่มากนะครับผม และนี่รองเท้าเดี๋ยวจะให้ดูรองเท้าเขาไม่ได้ขายแค่ Dickies นะเขามีแบบว่า DC ด้วยนะ มี Volcom ด้วยนะ มีหลายอย่างเลยแต่นี่ไปจัดรองเท้ามาดูครับ ข้างในเป็นไงแจ่มไหมเป็นรูปผู้หญิง สวยงามมาก และนี่เพิ่งไปจัดมาเหมือนกันหมวก Dickies นะครับ เป็นไงแจ่มแมวมาแล้วโยโยโยโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเอารองเท้านี้เก็บไปก่อนยังไม่ใส่เพิ่งสั่งมายังไม่ร้อยเชือกเลยที่ผ่านเดี๋ยวใส่คู่หนึ่งเดี๋ยวไปให้ดูนี่คู่นี้เป็นของ DC เหมือนกันนะครับผม จะให้ดูความสวยของมันแทนแทนสวยไหมครับยังไม่ได้แกะป้ายเลยด้วย เดี๋ยวนี้จะใส่อันนี้แหละไป สวยๆนั่นเลยครับของเขาอย่าลืมนะครับเข้าไปได้เลยที่เพจที่ผมขึ้นให้เมื่อกี้นี้ หรือว่าเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างล่างก็ได้ผมกดเข้าไปเลย ไม่แพงด้วยนะครับเขาขายหลายอย่างมาก โอเคครับเดี๋ยวมาดูทั้ง option กันว่าทั้งตัว Dickies นี้จะเป็นยังไงนะครับดูกันโอเคครับไปเดี๋ยวไปลุยกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้น้องหมากลับบ้านหรือเปล่านะครับไปดูกันโอเคครับ
เย้
ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ฟาร์มนะครับผมก็มีชื่อฟาร์มไหมฟาร์มกาแล็กซี่อะไรทักอย่าง
Galaxy French Bulldog ค่ะ
กำลังจะไปดูนะครับผมพอดีนั่งคิดกันประมาณ 2-3 วัน นั่งคุยกันประมาณ 2-3 วันแล้วบอกว่าเฮ้ยแม่งเอ้ยอยู่บ้านเหงาๆแม่งอยาก
คือจริงๆอะคุยก่อนหน้านั้นเป็นอาทิตย์แล้วก็เพิ่งมาเริ่มจริงจังแบบว่าเริ่มหากันในประมาณ2-3 วันที่แล้ว
ใช่แบบว่าทีแรกจะลังเลใจว่าจะเลี้ยงอะไรดีวะจะ จะไปชิ
หาไปเรื่อยเลย
จะไป จะไปชิวาว่าจะไปอะไรดีจะไปอะไรด้วยอะไรนะโมอาโมวาอะไรเนี่ย
อ่ะลิงมาโมเสส
ไปลิงมาโมเสสไปอะไรไม่รู้
มั่วตัวไปหมด
หลายพันในหมดก็เลยสรุปได้คือว่าน้องเฟิร์นก็ชอบด้วย French Bulldog
ใช
ตัวพี่เองพี่ก็ชอบด้วยชอบมากๆเลยอยากเลี้ยง
่
French นะครับผมก็เลย นั่ง search ดูก็เลยคิดว่าเฮ้ยอันนั้นเอาฟาร์มเดียวกับไอ้หมกมุ่นก็ได้วะเพราะว่าหมกมุ่นก็ซื้อที่นี่เหมือนกันนะครับผม
มันใกล้ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าจะได้เจอเนื้อคู่หรือเปล่านะครับ เนื้อคู่ของเราหรือลูกของเราที่ตามหาหรือเปล่านะครับผมบอกไว้ก่อนว่าไปดูเฉยๆถ้าเกิดมันยังไม่ถูกใจหรือว่ายังไม่โดนจริงๆก็ยังไม่เอานะ
อืมอืม
ไม่ต้องแบบว่าเอ้ยไปถึงแล้วต้องเอาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเราก็จะได้ตัวที่แบบว่าไม่ถูกชะตามานะครับผม
ใช่
เพราะว่าเขาต้องอยู่กับเราอีกนานเลยนะอีกหลายๆปีนะครับแต่เข้าจริงอ่ะถ้าเกิดสมมตินะถ้าบังเอิญใช่ไหมบังเอิญว่าถูกใจ
อ่า
ได้กลับบ้านมาเลยอย่างเงี้ย ที่บ้านยังไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีจานไม่มีกรงไม่มี
ไม่พร้อม
ผ้าไม่มีอะไรเลยต้องเริ่มใหม่หมดทุกอย่างเลย แต่ดูในเว็บคร่าวๆมาแล้วมีตัวหนึ่งน่ารักมากเป็นสีเขาเรียกว่า
บลูแทน
blue tan เหรอ
อ่าใช่ตาสีฟ้าด้วย
blue tan แต่ราคาจุกอยู่เหมือนกัน
ชอบจัดเลยอ่ะ
ราคาก็โหดอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะเกือบ6หลักนะครับผมราคา6หลักเลยอ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปถึงฟาร์มแล้วไปดูกันว่าน้องๆนะจะหน้าตายังไงกันนะครับผมจะนิสัยใจคอยังไงนะครับผมจะบอกไว้เลยว่าฟาร์มนี้คือพันธุ์คือแบบเกรดประกวดเลยอ่ะ
อ่าสายแชมเปี้ยน
สายแชมเปี้ยนเลยแบบโหดมากน่ารักมากน่ารักทุกตัวโอเคครับเดี๋ยว
ทรงสวย
ถึงฟาร์มแล้วว่ากันอีกทีหนึ่ง วิว ส่งของอีกแล้วครับคนสั่งมาโคตรเยอะ ช่วงนี้นะครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าขนส่งหลายๆที่เขาปิดทำการหรือว่ามีผู้ติดเชื้ออะไรอย่างนี้นะคนขายของโคตรเซ็งเลยนะบอกตรงนี่น้องเฟิร์นก็โทรจี้มาเนี่ยว่าให้ของมาส่งกว่าจะได้นะ 3-4 วันและใครที่สั่งของกินไปนะบอกรับรองเน่าซวยกันหมดนะครับผม ยังไงก็สู้ๆนะครับ fighting นะครับเป็นกำลังใจช่วยนะครับผม ประเทศ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับบ้านหลังนี้นะครับผมกำลังจะโทรแจ้งเขาว่ามาถึงแล้วนะครับน้องหมากันแล้ว ว่าน้องหมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นดิ
แล้วได้มีเพื่อนแล้วได้เล่นทั้งวันไม่เบื่อ
สวัสดีค่ะอยู่หน้าฟาร์มแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็แบบว่าเดี๋ยวเอาน้องกลับบ้านสมมติถ้าเกิดได้จริงๆนะถ้าเกิดมันได้จริงๆนะ
รุ่นเปาพูดมาแล้ว
ถ้าเกิดว่ามันถูกใจจริงถ้าเกิดยังไม่ถูกใจก็ยังไม่เอานะครับตอนนี้ก็จะเอากลับไปบ้านเก่าก่อนเพราะว่าบ้านใหม่ยังทำไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวบ้านใหม่เสร็จแล้วก็จะมีที่ให้วิ่งเล่นมากมายมีสนามหญ้าสวยๆนะครับผมตอนนี้ก็ต้องอยู่แคบๆไปก่อน
เอออันนี้ก็เป็นแบบว่าที่เราคุยกันหลายรอบเหมือนกันว่าแบบ ช่างใจกันอะว่าแบบเอ้ยเอาไว้ค่อยแบบบ้านใหม่เสร็จก่อนดีกว่าแล้วค่อยเอาน้องเข้าไปอยู่อะไรเงี้ยไปไปมามันเกิดอะไรขึ้นครับคุณอาม พี่อาร์มบอกพี่ไม่ไหวอะว่างั้นอะ
มันรักหมาพี่เป็นคนรักหมามากชอบหมามากก็เลยแบบอยากมีอยากเอามาเล่นอยากอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าตัวเองตอนนี้กำลังทำให้ชีวิตตัวเองอ่ะเป็นรูปแบบที่มั่นคงอยู่เป็นสี่เหลี่ยมได้แล้วเพราะเมื่อก่อนมันสเปะสปะไงพี่ไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันสเปะสปะชีวิตก็พุ่งไปเรื่อยเปื่อยทำงานนอนออฟฟิศมั่งอะไรมั่งมันเลยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แต่ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเริ่มทำอะไรให้มันเป็นรูปเป็นร่างเป็นระบบอะไรที่มันดีแล้วก็เลยนี่แหละเรามีเวลาให้น้องเยอะแล้วก็เลยอยากเลี้ยงแหละดูก่อนมาแล้วมาแล้วเดิ
บ๊ายบาย
นเปิดประตูแล้ว โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวกำลังเข้ามาที่สวนนะครับเนี่ยบ้านหมาก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าน้องเราจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
สวัสดีครับเชิญครับผม
สวัสดีค่ะ
เท่าไหร่ครับท่านี้ครับ
ทางนี้ครับ
โอเค
เดินตามพี่เขาไป
เดินตามพี่เอาไปนู่น
โอ้
โอ
น้องอ่ะใจสั่นอ่ะ
้
ยังต้มเตี้ยมอยู่ จะเป็น
อันนี้มากี่เดือนครับ
เดือนกว่าครับผม
โอ้ยอ้วนๆทุกตัวเลยอ่ะ
เฮ้ยมาดูเนี่ย
ต้องกินอาหาร
กำลังอื้อด้วยว้าวเรียบร้อย
หรือใส่เพื่อน
เห็นไหม
ทำไมใส่เพื่อนทำไม
หรือใส่เพื่อน
แม่
ไอตัวไหนนะที่เราถามเขาตัวไหนนะพี่ตัวนี้เหรอ
ตัวผู้
จะมีตัวผู้อยู่ตัวหนึ่งครับหน้าสวยกว่าเพื่อนครับ ตัวนี้ มันจะมีสองตัวเนี้ยตัวหนึ่ง
อ๋อ
ตาสีฟ้าได้เห็นปะ
ใช่พอถูกแสงตาจากสีฟ้ากว่านี้
อันนี้โตมาสีจะออกแบบว่าน้ำตาลเข้มหรือว่าไปทางไหน
มันจะเป็นถ้าเป็นสองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับถ้าตัวนี้จะออกน้ำตาลแต่ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลอมเทาจริงๆแล้วมันก็ประมาณนี้จนโตอ่ะ
ครับ ตัวนี้นะตัวเมียใช่ไหมครับ
ตัวเมียครับผม
เฮ้ยนี่ชอบสีอย่างเงี้ยน่าจะเป็นตัวผู้นะไอ้หนู
ถ้าตัวผู้จะเป็นตัวนี้
ตัวนี้โหดจัดเลยอะพี่ ตัวนี้โหดมากอ่ะ
มันจะมีคิ้วมีแก้มครบนะครับก็คือ layer ที่หน้ามันค่อนข้างครบ
ลองเล่นดูนะ
มองแต่อีตัวนู้นนะตัวที่มันแทง
ก็อย่างนี้ครับถุงเท้าจะสีเข้มกว่านะครับอันนี้ถุงเท้าก็จะจางกว่า แล้วก็คิ้วก็จะเข้มกว่าชัดกว่า
เขากำลังทำการดุมๆมองๆแล้ว
ที่ดูไว้ อุ้ยแล้วทำไมชอบตัวนี้วันเนี้ย โอ้โห หนู เรื่องหนูโหน่ารักมากเลยอะตัวนี้ราคาโหดมากเลยนะเราอะ
ค่าเทอมแพงแพงอ่ะ
น่าโหดมาก
เขาทำตาปิบๆใส่พี่ด้วยดูดิดูดิดูดิเอาแล้ว
อะไรนะตัวไหนนะตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่สีเทา
ใช่แล้วครับ
ทำไมเปียกเงี้ย ทำไมนอนเปียกเงี้ยอิ่มเหรอ
ๆนอนแบะเลย
ไม่อยากจับเยอะ
ตัวนี้จะดูตัวสั้นกว่าเพื่อนครับเวลาโตเต็มวัยน่าจะดูตัวกลมๆกว่า
ครับ แน่นๆเลย
ว่า
หนึ่งชั่งใจก่อนตัวนี้
โอ้ ย เอาหนูไปอยู่ด้วย
จับ นี่มันนิ่ง
หน้ามึน <laughs> พี่เขาบอกหน้ามึน
เลย เนี่ยตัวนี้ถูกท้ายสุดแล้วครับตอนนี้ตาดิดูตามันดิ
ไปไหม ไปไหม
บ้าหรือเปล่า
อยากหอมอ่ะ
เอาไงดีคน แพงนะเรา
เอาเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เกือบแสนอยู่นะ
เอาเปล่า
ยังหน้าแล้วยังหน้าแล้ว
โอเค ผมจองตัวนี้ครับโอ้โหกระดิกคอด้วย
ยังหน้าแบบอะไรอย่างเงี้ย
โอเค เรียบร้อยไปครับผมหลงไปจองไปหูตามันสวยมากตามันแบบว่ามันฟ้ามากอะแล้วเมื่อกี้คือแบบถามว่าจะไปไหมคือยักหน้าใส่ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ <laughs> คิดถึงอะว่าแต่ว่าต้องกลับบ้านก่อนครับเพราะว่าต้องใช้เวลามัน2 อาทิตย์นะครับขี่ก่อน
ขี่แล้ว ขี่ทั้งรถเลย
โอเคครับแล้วก็ตัดสินใจตามคาดไปแล้วนะครับผมก็คือ ทีแรกอะมันมีตัวหนึ่งที่แบบว่าราคาต่ำต่ำ <coughs> เคยฉีด <coughs> จริงๆมันมีอีกตัวนึงไอตัวเทาทั้งคู่แหละนะแต่ว่าไอตัวนึงมันเป็นตัวเมียไงแล้วก็มีตัวน้ำตาลตาหน่อยที่เราเล็งกันมาตั้งแต่ทีแรกเพราะว่าราคาต่ำลงมาหน่อยนะครับผมสุดท้ายไอตัวที่เราจองเนี่ยแม่งเกือบ6 หลักอะ เพราะว่ามันน่ารักจริงๆอะมันทนไม่ไหวจริงๆอะมันแบบว่า ตามันสีฟ้าประกายแล้ว
ทรงเขาสวยทุกอย่างแบบพวกมาร์คสีนี่นั่นมัน
ที่นี่คือพันประกวดเลยโอเคเดี๋ยวเราลองรอน้องอีก2 อาทิตย์นะครับผมให้โตกว่านี้นิดนึงนะครับให้หย่านมให้ฉีดวัคซีนอะไรพวกนี้ไปนะครับผมหลังจากนี้เราก็จะไปซื้อของกัน
เตรียมอุปกรณ์
เตรียมอุปกรณ์กันในการที่ให้น้องสุขศรีสุขสมอยู่ที่บ้านเรานะครับผม
แล้วต้องกลับไปเคลียร์บ้านเราอีกไม่มีที่ให้น้องอีก
ต้องเก็บเต็นท์ด้วย น้องวิ่งก่อน ตื่นเต้นโอเคเดี๋ยวจากนี้เราไปหาซื้อของกันเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านขายอุปกรณ์สุนัขเลยนะครับ
เย้
โอเคครับถึงแล้วนะครับผมซื้อของไว้เตรียมรอน้อนมานะครับ คาดว่าจะซื้อแค่ปลอกคอ
อาหาร
อาหารไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยซื้อเอาปลอกคอกับที่นอน
ปลอกคอแผ่นรองฉี่อะไรพวกนั้นไหม
เพราะว่าเดี๋ยวจานข้าวกับอะไรพวกนี้เดี๋ยวสั่งในอินสตาแกรมนะครับผม เพราะว่ามันสวยมากเลย
อันนี้เหรอครับ
ใช่ครับ โอ้ เรียบร้อย นี่แหละได้แล้วนะครับที่นอน ได้มาแล้ว
เย้
นี่ขนาดตัวยังไม่มานี่หมดเป็นพันเลยนะเดี๋ยวถ้าตัวมานี่โอ้โหบานปลายแน่นอนโอเคผมวันนี้เราเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรออีก2 อาทิตย์เดี๋ยวจะไปรับน้องกันนะครับผมถ้าเกิดชอบอะไรแบบนี้ลองกดไลค์แล้วก็ลองติดตามดูกด subscribe ไปด้วยแล้วก็รออีก2 อาทิตย์นะผมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าตอนไปรับน้องนะครับผมชื่อของน้องจะไปบอกในคลิปนู้นแล้วกัน
โอเค
นะรอติดตามกันไปนะครับผมนะโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากที่ดูจนจบ vlog นี้ครับเป็น vlog ที่ผมชอบมากที่สุดแล้วก็ดีใจมากที่สุดเลย คิดถึงแล้วเนี่ย
คือวันนี้พี่อาร์มตื่นเต้นจัดจนตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้นี่บ่ายโมงบ่ายสองแล้วเขายังไม่หิวข้าวเลย
ยังไม่กินข้าวเลยโอเคผมขอบคุณมากที่ดูจบ vlog นี้ครับสำหรับวันนี้ AO ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย